สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพรรณ ศรีสุทธิพงษ์ เมื่อวันพุธที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสยาม ได้มีกำหนดให้นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 เลือกสาขาวิชาเอก ณ หอประชุมอาคาร 12 ชั้น 4 เรามาชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
Well, now then, Mardy Bum, I see your frown and it's like looking down the barrel of a gun and it goes off. And how come all these words? Oh, there's a very pleasant side to you, a side I much prefer. It's one that's the laughs and jokes around. Remember cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground.
จากกิจกรรมที่สังเกตในวันนั้นเนี่ยนักศึกษาส่วนมากจะให้ความสนใจในภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์หรือว่า RTF มากที่สุดนะครับก็ที่รองลงมาจะเป็นในส่วนของประชาสัมพันธ์หรือว่า PR เนี่ยจะอยู่ที่ 70 คนนะครับรองลงมาอันดับ 3 จะเป็นโฆษณานะครับอยู่ที่ 54 คน รองลงมาจะเป็น DM นะครับ 41 คน เป็นสื่อสารการแสดง 35 คน แล้วก็ ลำดับสุดท้ายคือ JR สื่อสิ่งพิมพ์อยู่ที่ 18 คน
ในการเลือกสาขาเอกของคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสยาม ทำให้นักศึกษาได้เลือกสาขาที่ตนเองสนใจ เพื่อเป็นการวางแผนในการเรียนอย่างเต็มที่ในชั้นปีที่ 3 ได้อย่างมีจุดมุ่งหมายต่อไป สวัสดีค่ะ
To get things off the ground, and it was up, up and away. Oh, but it's right hard to remember.